สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่านะครับ เสียงวันนี้ของพี่แฮมก็น่าจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไหมนะ เพื่อนๆลองฟังครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่แฮมนิดหนึ่งว่าเสียงของพี่แฮมกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนพี่แฮมใน Facebook เนี่ยก็จะเห็นว่าพี่แฮมเพิ่งไปหาคุณหมอมาครับตอนแรกก็กลัวว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมครับ ที่คนเขาฮิตกันเป็นพี่แฮมตอนแรกเนี่ยก็ไข้ขึ้นครับ แล้วก็ไอเยอะมากๆ ตอนแรกก็กะว่าเออไม่รอดแล้วครับ น่าจะเป็นแบบอินเทรนด์ไปกับเขาด้วย แต่ปรากฏว่าพอไปเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าโชคดีไปครับพี่แฮมเป็นแค่หวัดธรรมดา ก็ใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ครับ ในการที่จะเอาเสียงตัวเองเนี่ยกลับมาได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็อาจจะมีแหบๆบ้างครับ หรือว่าบางจังหวะเสียงอาจจะหายไปบ้าง ยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ และพี่แฮมก็คิดถึงในการอัดเสียงมากๆ ยังไงพอเสียงกลับมาแล้วก็เลยอยากจะกลับมารีบอัดนะครับ แล้วก็เล่าคดีในวันนี้ให้กับเพื่อนๆฟัง สำหรับคดีในวันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งคดีที่พี่แฮมว่ามันไม่โหดนะ แต่ว่ามันเศร้าครับ แล้วก็มันกัดกร่อนกัดกินหัวใจยังไงก็ไม่รู้ เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนเนี่ยร่วมเศร้าไปด้วยกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเศร้าด้วยกันเนี่ยพี่แฮมต้องพูดเหมือนเดิมเลยว่า ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับ ทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง เรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารักนะครับ น้องๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีตอนนี้พี่แฮมก็คิดว่าฟังได้ครับ แล้วก็อยากให้ฟังด้วย ยิ่งใครอยู่เป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆเนาะ มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยอยากให้ฟังด้วยกันเลยครับ เพราะว่ามันก็มีข้อคิดแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอยากให้มาขบคิดแล้วก็ถกเถียงกันในครอบครัวเนาะว่าเราจะดูแลกลุ่มคนแล้วก็อยู่ร่วมกันกับกลุ่มคนหลากหลายวัยได้อย่างไร เอาล่ะครับ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับต้องย้อนกลับไปช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับในจังหวัดคานากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยเราต้องเริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าฮิโรชิฟูจิวาระครับ โดยคุณฮิโรชิคนนี้เรียกว่าเป็นคุณตาก็ว่าได้นะ เพราะว่าคุณฮิโรชิเนี่ยมีอายุมากถึง แปดสิบเอ็ด ปีแล้วครับ ตัวคุณฮิโรชิไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าเขาอาศัยอยู่กับภรรยาที่แบบอยู่กินกันมานานมากๆ ภรรยาคนนี้มีชื่อว่าเทรุโกะครับ ซึ่งภรรยาเนี่ยอายุน้อยกว่าคุณฮิโรชิ สอง ปี นั่นก็คืออายุ เจ็ดสิบเก้า ปี อย่างที่บอกไปครับว่าทั้งคู่เนี่ยครองรักกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ดูแลกันอยู่เคียงข้างกันเสมอมา แต่ต้องบอกว่าคุณเทรุโกะเนี่ยคนที่เป็นภรรยาเนี่ยเธอเป็นผู้พิการครับเพื่อนๆโดยเธอเนี่ยเป็นอัมพาตโดยสูญเสียความสามารถในการขยับร่างกายเนาะตั้งแต่ต้นขาลงไปเลยดังนั้นพอขยับส่วนร่างกายอวัยวะต่างๆตั้งแต่ต้นขาลงไปไม่ได้เนี่ยแน่นอนก็ทำให้คุณเทรุโกะเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วก็ไม่ได้ว่าเพิ่งเป็นตอนอายุเยอะเนาะเธอเป็นแบบนี้มาแล้วตั้งแต่ตอนอายุสามสิบกว่าๆเลยครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือคุณเทรุโกะเนี่ยเดินไม่ได้มามากกว่าสี่สิบปีแล้วครับและสาเหตุเนาะว่าทำไมเธอเดินไม่ได้หรือว่าทำไมเธอถึงเป็นอัมพาตเนี่ยก็เพราะว่าเนื้อสมองของเธอบางส่วนเนี่ยจู่ๆมันก็ตายไปครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะกู้กลับคืนมาได้มันก็ส่งผลกับอวัยวะท่อนล่างของเธอนะครับทำให้เธอเดินไม่ได้ในที่สุดซึ่งก็มีคุณฮิโรชิคนที่เป็นสามีนี่แหละที่คอยอยู่เคียงข้างเนาะอยู่ดูแลมาตลอดตอนแรกๆเนี่ยญาติๆก็แนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมย้ายคุณเทรุโกะเนี่ยคนที่เป็นภรรยาเนี่ยไปอยู่ในสถานดูแลผู้สูงอายุดีกว่าไหมเพราะว่าช่วงสามสิบกว่าเนี่ยก็ยังพอดูแลกันได้แต่พอหลังๆเนี่ยพอเธออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอย่าลืมว่าคุณฮิโรชิก็ต้องแก่เหมือนกันใช่ไหมครับก็อายุมากขึ้นเหมือนกันแถมอายุมากกว่าอีกดังนั้นพอช่วงวัยแบบคุณฮิโรชิแบบเจ็ดสิบกว่าๆแล้วเนี่ยยังต้องมาดูแลภรรยาที่ไม่สามารถเดินได้เนี่ยญาติๆก็บอกว่าเฮ้ยไม่น่าจะไหวเนาะไปเอาไปไว้ในศูนย์ของราชการหรือว่าศูนย์ที่เขาดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะดีกว่าอย่างไรก็ตามครับคุณฮิโรชิที่เป็นสามีก็ปฏิเสธเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ไว้ใจเลยนะไม่ไว้ใจคนอื่นเลยครับอยากจะดูแลด้วยตัวเองและเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สบายใจเลยถ้าเกิดเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนไม่สามารถดูแลภรรยาได้แล้วก็พอคิดว่าจะต้องแยกกันอยู่กับภรรยาที่อยู่กินกันมาหลายสิบปีเนี่ยเขารู้สึกว่าเออเขารู้สึกไม่สบายใจครับเราก็รู้สึกไม่ดีมากๆดังนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณฮิโรชิก็เลยเลือกครับที่จะดูแลคุณเทรุโกะผู้เป็นภรรยาต่อไปนั่นเองทั้งคู่เนี่ยมีลูกด้วยกันด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีข้อมูลนะว่าลูกเนี่ยมีกี่คนยังอยู่ด้วยกันหรือว่าแยกไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วแต่ก็เชื่อได้ว่าลูกๆเนี่ยก็น่าจะโตไปหมดแล้วนะครับ เหล่าเพื่อนบ้านครับที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับบ้านของคุณฮิโรชิแล้วก็คุณเทรุโกะเนี่ยต่างก็ได้เห็นพฤติกรรมเนาะแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าคุณตากับคุณยายคู่เนี้ยน่ารักมากๆครับโดยเฉพาะคุณตาอย่างคุณตาฮิโรชิเนี่ยเป็นคุณตาที่ใจดีมากแล้วก็เป็นมิตรมากๆครับเขาเนี่ยมักจะออกมาจากบ้านเนาะแล้วเจอใครก็จะทักทายด้วยรอยยิ้มครับมีใบหน้าที่แบบเบิกบานตลอดเวลานอกจากนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกมาทักทายคนเดียวด้วยเขายังพาคุณเทรุโกะภรรยาเนี่ยนั่งเป็นรถเข็นแบบวีลแชร์ครับเพื่อนๆก็เข็นกันออกมานะตายายแล้วก็เดินเล่นกันอยู่แถวๆนั้นเสมอครับเรียกว่าไม่เคยปล่อยให้ภรรยาเนี่ยต้องเหงาโดดเดี่ยวเหี่ยวเฉาอยู่ในบ้านตามลำพัง ทุกอย่างเนี่ยมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดี ดูแล้วก็เป็นคู่รักวัยชราที่แบบหลายๆคนอิจฉาใช่ไหมครับ อยากจะมีคู่ชีวิตดีๆแบบนี้ อยากจะได้อยู่เคียงข้างกับคนที่เรารักไปจนแก่เฒ่าแบบนี้ แต่แล้วครับ ในวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง จู่ๆ คุณเทรุโกะคนที่เป็นภรรยาก็หายตัวไป ไม่ได้มีการแจ้งเหตุเรื่องการหายตัวนะครับ แต่สิ่งที่ถูกแจ้งเข้ามาอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ กลับเป็นการพบร่างปริศนาของหญิงชราคนหนึ่งครับ บริเวณท่าเรือโออิโซะ โดยผู้แจ้งเหตุเนี่ยเป็นชาวประมงนะครับ ซึ่งชาวประมงก็เตรียมออกไปหาปลาในบริเวณนั้น โดยเขาเนี่ยโทรมาแจ้งเหตุในเวลาราวๆหกโมงเย็นครับ พอเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองพบเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะใช่แบบขยะหรือว่าซากสัตว์ แต่ไปดูดีๆแล้วเนี่ยเป็นร่างของมนุษย์แน่ๆ ชาวประมงคนนี้ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ตำรวจก็รีบมาเลยครับ พร้อมกับหน่วยกู้ภัย พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยพวกเขาก็ช่วยกันเก็บกู้ร่างขึ้นมา และตรวจสอบก็พบว่าเป็นร่างของหญิงชราคนหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานครับ ยังจำเวลาได้เนาะ ชาวประมงโทรเข้ามาหาตำรวจเนี่ยตอนหกโมงเย็น ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงของวันนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับการแจ้งเหตุจากอีกหนึ่งสาย โดยสายนี้เป็นสายที่ระบุว่าตัวเขาเนี่ยเป็นลูกครับของคุณฮิโรชิ แล้วก็คุณเทรุโกะ ก็คือคุณตาคุณยายต้นเรื่องเนาะที่พี่แฮมเล่าขึ้นมา โดยคนที่เป็นลูกเนี่ยที่โทรมาแจ้งเนี่ยเขาบอกว่าผมมีข้อมูลบางอย่างจะบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ คือจู่ๆเนี่ยคุณพ่อของผมเขาก็บอกว่าเขาผลักแม่ตกน้ำไปครับจากข้อมูลนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องสืบกันให้วุ่นวายเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าร่างหญิงชราที่พบบริเวณท่าเรือโออิโซะนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่ก็คือคุณเทรุโกะ คุณยายคนนั้นนั่นเอง ส่วนเธอตกลงไปได้อย่างไรนั้น ถ้าข้อมูลของคนที่โทรมาเนี่ยเป็นจริงเนาะ หมายถึงว่าคนที่บอกว่าเป็นลูกของทั้งสองคนเนี่ยพูดความจริง คนที่โทรมาเป็นลูกจริงๆเนี่ยผู้ก่อเหตุก็จะไม่ใช่ใครอื่นครับ แต่ก็คือคุณตาฮิโรชิ คุณตาที่แสนดีแล้วก็สามีที่แสนดีคนนั้นนั่นเอง คือต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ครับมันเป็นอะไรที่น่าตกใจแล้วก็ทำให้คนทั้งเมืองเนี่ยแปลกประหลาดใจมากๆ เอาจริงๆมันไม่มีใครเชื่อนะครับว่าคุณตาที่แบบแสนดีขนาดนี้เนาะดูแลภรรยาที่ไม่สามารถเดินได้มามากกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยจะตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าเพื่อพิสูจน์ความจริงเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เดินทางไปหาคุณฮิโรชิที่บ้านเพื่อขอสอบปากคำ หลังจากที่พบกับคุณฮิโรชิครับก็ถามกันไปตรงๆแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่คุณฮิโรชิตอบมาก็คือ ใช่แล้ว ผมเป็นคนผลักภรรยาตกน้ำจริงๆ คุณฮิโรชิครับได้บอกว่าวันที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็พาคุณเทรุโกะคนที่เป็นภรรยาเนี่ยออกไปเดินเล่นครับ ก็ให้ขึ้นวีลแชร์แล้วก็ออกไปเดินเล่นเหมือนกับทุกๆวัน โดยบ้านของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆทะเลครับ อยู่แถบทะเลนี่แหละ ปกติก็จะเดินนะแล้วก็ชมวิวทะเลไปด้วย แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือหลายๆท่าเรือ ซึ่งอยู่ตามแถบทะเลอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในวันที่เกิดเหตุนั้นเป็นช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ พวกเขาทั้งสองคนก็พาไปเดินเล่นกันเดินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ จนกระทั่งคุณตาฮิโรชิเนี่ยพาคุณยายเทรุโกะไปถึงบริเวณท่าเรือโออิโซะ เขาก็ตัดสินใจ ผลักภรรยาที่อยู่กินกันมาหลายสิบปีครับ ตกลงไปในทะเล แน่นอนว่าฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรคือแรงจูงใจครับ คุณฮิโรชิก็ตอบคำถามนี้ไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน และสิ่งที่เขาตอบมาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทั้งตกใจแล้วก็ทั้งเศร้าไปในเวลาเดียวกันเลยครับ สิ่งที่คุณฮิโรชิตอบมาก็คือ ผมเหนื่อยมากครับ คุณฮิโรชิบอกว่าเขาเนี่ยดูแลภรรยามามากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาคอยดูแลภรรยามาอย่างดีที่สุดมาตลอด แต่ว่าตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยมากจริงๆครับ เขาอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว เขาไม่สามารถที่จะดูแลเธอต่อไปได้อีกแล้ว นั่นทำให้เขาตัดสินใจทำสิ่งที่น่าเศร้าไป คำสารภาพนี้มันน่าเจ็บปวดครับ แล้วก็มันน่าเศร้ามากๆ แต่มันก็ทำให้คุณฮิโรชิเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมไปดำเนินคดีด้วยนะครับ ทุกคนที่ได้ยินข่าวนี้ต่างตกใจแล้วก็งงงวยว่าทำไมคุณฮิโรชิที่แสนดีแล้วก็ดูเขารักภรรยามากๆเลยเนาะ คนที่จะดูแลภรรยาที่ไม่สามารถเดินได้มากว่า สี่สิบ ปีเนี่ยต้องรักภรรยาแบบมากๆแบบรักทั้งหัวใจจริงๆ เขาดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะอุทิศชีวิตตัวเองให้กับภรรยาด้วยซ้ำ แต่อะไรนะที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ลงไป ตลอดเวลาที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นญาติหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันไม่มีทรายหรือว่ามันไม่มีสัญญาณบ่งบอกอะไรเลยนะครับ ว่าคุณฮิโรชิเนี่ยจะปล่อยปละละเลยหรือว่าจะทำร้ายภรรยาของตัวเองได้ลงคอ หลายคนก็เชื่อว่ามันน่าจะต้องมีอะไรภายในใจลึกๆครับของคุณฮิโรชิที่เขาเนี่ยเก็บสะสมเอาไว้เนาะแล้วเขาก็ไม่ได้บอกใคร แล้วก็เก็บมันมาอย่างนี้อย่างยาวนานครับ สะสมทบไปทบมายาวนานหลายสิบปีจนกระทั่งเขาทนไม่ไหว ในอินเทอร์เน็ตครับก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปต่างๆนานาเลยครับหลายเสียงเนี่ยเขาก็มองว่าคุณฮิโรชิเนี่ยไม่ควรจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้นะแต่พวกเขาก็เข้าใจนะในสถานการณ์ของคุณฮิโรชิแล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบคุณฮิโรชิด้วยตัวเองอ่ะก็คงไม่มีทางเข้าใจเขาได้จริงๆหรอกไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ในขณะที่บางเสียงครับเขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยเข้าใจดีเลยนะว่าการดูแลผู้ป่วยติดเตียงด้วยตัวเองตามลำพังเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆชาวเน็ตหลายคนบอกว่าไม่ต้องแบบอายุแปดสิบเอ็ดแบบคุณฮิโรชินะตัวเองเนี่ยอายุ สามสิบ สี่สิบ แต่ว่าต้องดูแลคุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงตามลำพังเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยสุดๆเหนื่อยถึงขนาดที่แบบไม่อยากจะเดินต่อไปแล้วก็มีครับแต่ว่าคุณฮิโรชิเนี่ยอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นชาวเน็ตกลุ่มนี้เขาก็มองว่าคนอายุแปดสิบเอ็ดเนี่ยต่อให้แข็งแรงแค่ไหนเนี่ยเอาจริงๆแค่ดูแลตัวเองได้เนี่ยก็เก่งมากแล้วนะนี่ยังต้องดูแลภรรยาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยเนี่ยเขาเชื่อว่าคงถึงที่สุดแล้วจริงๆดังนั้นโดยส่วนใหญ่ครับเพื่อนๆในโลกอินเทอร์เน็ตที่มีการถกเถียงกันว่าตกลงถูกหรือผิดเนี่ยเอาจริงๆแล้วไม่ว่าจะพูดว่าถูกหรือผิดเนี่ยถ้ามองในมุมมองว่ามีใครรู้สึกโกรธคุณฮิโรชิไหมอันนี้ต้องบอกว่าไม่มีเลยครับก็คือว่ากันไปถูกหรือผิดก็ว่ากันไปเนาะแต่ทุกคนกลับเห็นใจคุณฮิโรชิครับแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจในสิ่งที่เขากระทำ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยพี่แอมก็อยากจะให้มาคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันได้ปิดท้ายเรื่องราวนี้กันนิดนึงเกี่ยวกับการดำเนินคดีใช่ไหมครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะว่าคุณลุงคุณตาฮิโรชิเนี่ยถูกจับไปแล้วเขาถูกโทษทัณฑ์อะไรหรือเปล่าคือมันก็มีการต่อสู้ครับของฝ่ายอัยการที่จะเอาผิดคุณฮิโรชิแล้วก็ฝ่ายทนายครับที่ช่วยปกป้องคุณฮิโรชิยังฝ่ายอัยการเองเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยเอาจริงๆแล้วมันมีทางออกในการแก้ปัญหาแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะเอาจริงๆถ้าคุณฮิโรชิเนี่ยเขาดูแลไม่ไหวหรือว่าเหนื่อยจริงๆเนี่ยก็แค่ส่งภรรยาไปยังสถานรักษาพยาบาลหรือหน่วยงานของรัฐที่เขารับผิดชอบดูแลผู้สูงอายุหรือผู้พิการก็ได้มีต้องหลายหน่วยงานนี่ทำไมไม่ส่งไปทำไมยังต้องฝืนอยู่อีกอย่างตัวคุณเทรุโกะเองเนี่ยก็เคยมีข้อมูลบอกว่าญาติเนี่ยญาติของเธอเองเนี่ยก็เคยแสดงความจำนงเนาะความต้องการที่จะอยากจะให้เธอเนี่ยไปอยู่ที่สถานดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วไม่อยากให้เป็นภาระใคร แต่กลับกลายเป็นว่าคุณฮิโรชิเองนั่นแหละที่ปฏิเสธแล้วก็เพิกเฉยต่อความปรารถนาเหล่านี้นะครับกลับมาที่ทางด้านทนายบ้างทนายของฝ่ายคุณฮิโรชิพวกเขาก็พยายามแย้งแหละครับบอกว่าการที่คุณฮิโรชิเนี่ยไม่เต็มใจที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมันก็เนื่องมาจากความรู้สึกรับผิดชอบครับและมันก็เป็นความภูมิใจส่วนตัวของเขาในฐานะของสามีด้วยสิ่งที่คุณฮิโรชิทำเนี่ยแน่นอนเนาะทางพยานบอกว่ายังไงมันก็เป็นความผิดไม่มีข้อแก้ตัวครับในเรื่องของความผิดแต่ทางทนายเนี่ยก็อยากให้ศาลเห็นใจครับเห็นใจในความตั้งใจดีของเขาให้มองถึงสิ่งที่คุณฮิโรชิทำมาตลอดสี่สิบปีด้วยเขาทำผิดก็จริงแต่ตลอดสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยขาดตกบกพร่องประการใดเลยในการเป็นสามีที่ดีนะครับทางทนายเนี่ยก็พยายามจะขอผ่อนผันเนาะการลงโทษคุณฮิโรชิด้วยเหตุผลต่างๆนานาพร้อมยืนยันว่าการกระทำของคุณฮิโรชิเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนไปด้วยความสิ้นหวังครับที่มันอยู่ภายใต้ก้นบึ้งของจิตใจ ก็มีการต่อสู้กันสักพักครับเพื่อนๆก็แย้งกันไปสู้กันไปสู้กันมาสุดท้ายผู้พิพากษาครับคนที่ต้องตัดสินคดีนี้มีชื่อว่าโนบุโระคิยามะครับซึ่งเป็นผู้พิพากษาแห่งศาลสาขาโอดาวาระก็ได้มีคำตัดสินพิพากษาในวันที่สิบแปดกรกฎาคมโดยคำพิพากษานั้นระบุว่า คุณฮิโรชิมีความผิดจริงนะครับและต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลาสามปีครับเพื่อนๆโดยผู้พิพากษาคนนี้เขาก็ได้ให้เหตุผลนะครับว่าการกระทำนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นการกระทำที่ร้ายแรงในเชิงของการก่ออาชญากรรม เขาเนี่ยพูดเพิ่มเติมอีกนะหมายถึงผู้พิพากษาเนี่ยก็ได้พูดเพิ่มเติมว่าคุณเทรุโกะผู้เป็นภรรยาเนี่ยเอาจริงๆเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะดังนั้นการที่เอาความรู้สึกสิ้นหวังเอาความรู้สึกผิดหวังของสามีเนี่ยไปใช้ในการเป็นเหตุผลเพื่อปลิดชีวิตของเธอเนี่ยมันไม่แฟร์เลยครับคุณเทรุโกะไม่ได้ผิดอะไรเลยนอกจากนี้ผู้พิพากษายังพูดอีกหนึ่งประโยคที่พี่แฮมว่าเออมันก็กินใจเนาะเขาก็พูดว่าเนี่ยถ้าเกิดดวงวิญญาณของคุณเทรุโกะมารับรู้ว่าเธอเนี่ยถูกสามีที่เธอไว้ใจมาตลอดเนี่ยผลักลงทะเล ความรู้สึกสิ้นหวังและผิดหวังเหล่านั้นเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นในจิตใจของเธอไม่แพ้กันครับมันก็เป็นประโยคปิดท้ายที่พี่แฮมรู้สึกว่าพี่แฮมขนลุกเหมือนกันเนาะว่าการที่คุณฮิโรชิเนี่ยเขาเอาความสิ้นหวังเขาเอาความเหนื่อยล้าแล้วก็ผิดหวังของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการจบปัญหาเนาะในการตัดสินปลิดชีวิตของใครสักคนหนึ่งแต่ว่าถ้ามองในมุมมองของเหยื่อครับคนที่ถูกผลักลงไปเนี่ยเธอก็คงรู้สึกแบบสิ้นหวังแล้วก็ผิดหวังเหมือนกัน ที่ชีวิตของเธอเนี่ยฝากไว้กับใครสักคนหนึ่งแต่กลับถูกคนคนนั้นนะครับคนที่เธอเชื่อใจเนี่ยปลิดชีวิตตัวเธอเองครับอันนี้มันก็หลากหลายมุมมองมากๆคือพี่แฮมก็สงสารทุกๆคนเลยนะครับรู้สึกว่าเป็นคดีแล้วเป็นคดีที่แบบมันไม่มีความโหดเลยเพื่อนๆแต่มันจุกมันเจ็บอยู่ในใจครับแล้วก็มันเป็นคดีที่แบบน่าเศร้ามากๆอ่ะเราจินตนาการแล้วเรารู้สึกเศร้ามากจริงๆครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ยังไงพี่แฮมอยากให้มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับมาแชร์ประสบการณ์ก็ได้ใครที่เคยดูแลผู้ป่วยติดเตียงลักษณะนี้ครับมาแชร์ความเหนื่อยของตัวเองได้หรือว่าเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้อย่างไรครับเห็นใจไม่เห็นใจไม่สงสารอันนี้ไม่ผิดเลยนะครับเพราะว่าต่างคนต่างความคิดพี่แฮมยอมรับครับอยากให้ทุกคนเนี่ยยอมรับในความคิดเห็นของกันและกันเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบครับคลิปนี้อยากจะให้กำลังใจพี่แฮมฝากแชร์ไปคนอื่นครับพี่แฮมอยากให้คนมาฟังเยอะๆเนาะเพราะว่าพี่แฮมก็กว่าจะหาข้อมูลอยากจะทุ่มเททุกอย่างครับลงในผลงานที่พี่แฮมทำอย่างน้อยๆเนี่ยให้พี่แฮมรู้สึกว่าผลงานที่พี่แฮมทำออกไปเนี่ยมันออกสู่สายตามันออกสู่หูครับออกสู่ทุกๆคนเนาะที่เขาแบบได้จะได้มีโอกาสมาฟังผลงานของพี่แฮมฝากแชร์ไปเลยครับส่วนใครที่ชื่นชอบเนี่ยกดไลค์พี่แฮมรู้นิดนึงนะว่าหนูยังชอบอยู่นะผมยังชอบอยู่นะคอมเมนต์พูดคุยกันส่วนใครอยากเติมพลังให้พิเศษก็เหมือนเดิมครับจะเข้าไปในลิงก์ของ Buy Me a Coffee หรือว่าจะกด Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจเติมกำลังใจให้พี่แฮมได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีๆนะครับอย่าเจ็บป่วยแบบพี่แฮมนะตอนที่พี่แฮมอัดเนี่ยโรคไอสายพันธุ์ใหม่เนี่ยครับไอไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เบาบางลงไปนะครับยังมีคนที่เป็นอยู่เป็นระยะเลยดูแลตัวเองดีๆห้ามเจ็บห้ามป่วยนะครับเพื่อนๆรักษาตัวเองดีๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ